อ้าวมา part นี้จะเป็นการเอาเวนออยเลอร์มาใช้ ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยให้ระบายสีในแผนภาพหรอก แต่ว่าข้อสอบมันจะออกเรื่องของจำนวน โดยใช้เวนออยเลอร์นี่แหละ อ่ะ มาดู ให้ A อ่ะเขาให้เงื่อนไขมานะ ให้ universe เท่ากับ 100 ให้ A เท่ากับ 40 ให้ B เท่ากับ 25 แล้วก็ A intersect B เท่ากับ 6 เดี๋ยวเรามาวาดวงกลมก่อนเวนออยเลอร์เมื่อกี้ปึ๊บ อ่ะ วิธีของมันคือเวลาเราเขียนจำนวนในวงกลมอ่ะมันมีชิ้น 1 2 3 4 แบบเมื่อกี้ถูกไหม universe ให้เขียนจากชิ้นเล็กสุดข้างในก่อน เขาบอก A in B เท่ากับ 6 A in B คือชิ้นนี้จำนวนคือ 6 นะ ต่อไปเขียน A หรือ B ก็ได้ A เนี่ยมันเป็นก้อนวงกลมสีดำได้ 40 ถูกป่ะ รวมชิ้นเล็ก 6 แปลว่าที่เหลือต้องเหลือ 34 ทันไหม B เป็น 25 แสดงว่าที่เหลือต้องเหลืออีก 19 ทันป่ะ รวมกันแล้วในนี้เท่าไหร่ 40 59 เพราะ universe เหลือข้างนอกอีก เท่าไหร่นะ 40 59 เหลือ 41 เพราะจะได้รวมเป็น 100 เหมือนเดิม งงไหมมันเขียนนี้ให้ดูก่อน ชิ้น 1 ชิ้น 2 ชิ้น 3 ชิ้น 4 A in B เนี่ยชิ้น 3 แน่นอนถูกป่ะ แต่ A เนี่ยคือชิ้น 2 บวกชิ้น 3 แล้วต้องได้ 40 ซึ่งชิ้น 3 เอาไปแล้ว 6 ชิ้น 2 ต้องเหลืออีก 34 ทำแบบนี้ทันป่ะ แล้ว B เนี่ยมันคือชิ้น 3 บวกด้วยชิ้น 4 ต้องได้ 25 ชิ้น 3 เอาไปแล้ว 6 ชิ้น 4 ต้องเหลือ 19 ทันป่ะ สุดท้าย Universe คือ 4 ชิ้นบวกกัน ชิ้น 2 เอาไปแล้ว 34 ชิ้น 3 เอาไป 6 ชิ้น 4 คือ 19 สุดท้ายชิ้นนี้ต้องเหลือ 41 ถูกไหมเฮ้ยไม่ใช่ อันนี้ 19 นะ ไม่ใช่ 49 45 โอเค ประมาณนี้ คราวนี้ใส่จำนวนสมาชิก A ลบ B คือชิ้นไหนจำได้ป่ะ A ลบ B คือชิ้นที่ 2 ชิ้นเดียว เพราะฉะนั้นตอบ 34 B ลบ A คือชิ้น 4 ชิ้นเดียวตอบ 19 AUB คือ 1 บวก 2 บวก 3 คือ 59 A คอมคือชิ้น 1 บวกชิ้น 4 ก็เอา 41 บวก 19 ได้ 60 B คอมคือชิ้น 1 บวกชิ้น 2 ก็จะได้ 41 บวก 34 ได้ 75 AUB คอมคือชิ้น 1 ชิ้นเดียวตอบ 41เห็นไหมนี่คือพอเรากรอกเลขมาแล้วเราดูชิ้นเป็นก็ตอบได้เลยง่ายตึ๊ดๆๆอ่ะเขียนเหมือนเดิมมี 2 วงตอนนี้ให้เป็นโจทย์มา ปึ๊บ ชิ้น A ชิ้น B แล้วก็ Universe A 25 B 30 อย่าลืมต้องใส่ตัวเล็กก่อน A in B เล็กสุดคือ 13 A 25 ขาด 12 B 30 ขาด 17 ข้างในรวมกันได้ 42 Universe 50 ข้างนอกเป็น 8 เสร็จแล้ว จำนวนของ NAUB ตอบจากรูปที่เราเขียนเลยได้ไหม NAUB คือ 3 ชิ้นข้างในบวกกันเป็น 42 A ลบ B คือชิ้น หน้าชิ้นเดียวคือ 12 A com in B com A com คือ 1 4 in B com คือ 1 2 intersect กันคือชิ้น 1 ชิ้น 1 ตอบ 8 ไม่ต้องวาดรูปก็ได้ หน้าถัดไป อ่ะ3วงวาดรูปก่อนวันนี้ เหมือนเดิมใส่จากส่วนที่เล็กสุดก่อนเล็กสุดคือ intersect ข้างในอันนี้ได้ 5 A in B 12 A in B คือชิ้นตรงนี้นะ นี่นะ คือ 12 แต่เอาไปแล้ว 5 มันจะเหลือ 7 A in C คือตรงนี้นะ 15 เอาไปแล้ว 5 มันจะเหลือ 10 B in C คือชิ้นตรงนี้ เห็นไหม10 เอาไปแล้ว 5 ก็เหลือ 5 เสร็จละชิ้น A 25 แต่โดนเอาไปแล้ว 22 เหลือ 3 ชิ้น B 20 เอาไปแล้ว 17 เหลือ 3 ชิ้น C 30 เอาไปแล้ว 20 เหลือ 10 นับ Universe กัน อันนี้นะ ข้างใน 30 40 43 Universe 50 เอาไปแล้ว 43 เหลือ 7 จบแล้ว เอามาดู AUC AUC คือชิ้นนี้ปึ๊บปึ๊บ ก็กลายเป็น 30 บวก 10 กลายเป็น 40 AUBUC คือ U หมดเลยคือไม่เอา 7แล้วแหละ ก็เป็น 43 AUBUC com คือ 7 ตัวที่อยู่ข้างนอก AUC ลบ B เดี๋ยวนะ AUC คือชิ้นนี้ ลบ B ออกคือลบชิ้นเล็กนี่ออกจะเหลือ 3 ชิ้นข้างในตรงนี้ เห็นปะ รวมกันเป็น 23 เดี๋ยวมันเอา b ลบมันเอา b ลบ ถ้าเอา b ลบ A U C ออกจะเหลือแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียว เห็นไหม มันจะเหลือแค่3 A in C A in B ลบ C A in B คือชิ้นนี้ ลบ C ออกจะเหลือแค่7โอเค ข้อ 4 A และ B เป็นเซตจำกัดโดยที่ตึ๊ดๆโอเคให้มาครบแล้วอ้าว part นี้ เดี๋ยวจะให้สูตรด้วย A in B เท่าไหร่ ตอนนี้อันนี้ไม่รู้ แต่เรารู้ตรงนี้ A คือ18เขียนชื่อชิ้นกัน1 2 3อ่ะมาดูกัน AUB คือเอาชิ้น1บวกชิ้น2บวกชิ้น3ถูกปะ แต่ถ้าเราเอา A มา A คือ1บวก2บวกกับ B คือ2บวก3สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร มันมีชิ้น2เกินมาครั้งหนึ่งถูกไหมแสดงว่าเราลบต้องชิ้น2ออกจากสูตรนี้มันจะได้ว่า จำนวนของ NAUB จะเท่ากับจำนวนของ NA บวกจำนวนของ B แล้วก็ลบกับตัวที่ A กับ B ซ้ำกัน1ครั้ง ทันไหม แทนค่าได้เลย AUB เป็น37 NA เป็น18 NB คือ25ลบตัวที่ซ้ำจบแล้วอันนี้รวมกันได้43เพราะฉะนั้น x จะเท่ากับ43ลบ37 x ตอบ6อันนี้คือส่วนที่ซ้ำกันหรือ A in B เท่ากับ6ต่อไปให้ A ลบ B เท่ากับ20เริ่มคุ้นๆไหมว่า20 A ลบ B จะเป็นชิ้นนี้ชิ้นเดียวถูกป่ะ และ AUB คือ80ถาม NB เท่าไหร่1บวก2บวก3เท่ากับ80โดยที่ NA คือ20 NB คือ2บวก3นี่แหละ จบแล้วแสดงว่า NB คือ60ทันไหมเราดูเป็นชิ้นแยกกัน ดูแบบนี้ได้เลยนะ